สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผม คลิปนี้ก็ไปชมศาลเจ้าปู่นาโพธิ์นาเพียง อำเภอวานรนิวาสนะครับ วันนี้ก็จะพาเอฟซีเดินชมทั่วๆ นะครับผม ใครสนใจก็อย่าลืมมาแวะกราบไหว้เจ้าปู่นะครับผม ศาลเจ้าปู่นาโพธิ์นาเพียงนะครับผม ท่านใดสนใจก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมานะครับผม อยู่อำเภอวานรนิวาส ทางออกไปสกลนครนะครับผม ทางออกไปสกลนครพังโคนนี่นะครับผม นะ ไปกันครับผม พาไปดูกันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนล ครับผม แอดจะพาชมศาลเจ้าปู่นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับผม ศาลเจ้าปู่นาโพธิ์นาเพียงครับผม เดี๋ยวแอดพาชมแล้วก็ไปชมด้านในนะครับ ด้านในนะครับผม ด้านในครับ วันนี้จะเป็นร่มรื่นนะครับผม วันนี้ไม่มีคนมานะครับ ช่วงเช้ามีการรำแล้วนะครับผม เป็นของมัธยมที่มารำบวงสรวงเจ้าปู่นะครับผม ตอนนี้ก็มีนะครับ มีคุณลุงคุณตามาไหว้คนหนึ่ง แล้วก็มีไอ้ดอนนะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆ นะครับผม ร่มรื่นนะครับผม มีต้นไม้ร่มรื่นด้วย ด้านหน้านะครับ เอฟซี กว้างขวางโอ่โถงนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะมาแวะนะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็มานะครับ ด้านซ้ายก็ไปพังโคนนะครับ ด้านขวาก็ไปคำตากล้านะครับผม มาจากพังโคนก็ก่อนเข้าคำตากล้า เอ้ย เข้าวานรนิวาสนะครับผม จะเจอศาลเจ้าปู่นาโพธิ์นาเพียงก่อนนะครับผม ครับผม นี่ก็ศาลาพักผ่อนนะครับ อยู่ข้างศาลเจ้าปู่นะครับผม ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ร่มรื่น ไม่มีแดด แดดไม่ร้อนนะครับผม แดดไม่มี เพราะต้นไม้มีต้นคูนสวยๆ นะครับ อยู่ในหน้าศาลองค์ปู่ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ถ้าใครมาก็อย่าลืมนะครับ มาแวะนะครับ ผมองค์ปู่นะครับผม มาเสี่ยงดวง มาเสี่ยงโชคขอพรนะครับผมเนาะ ที่แอดถามมานะครับ ท่านที่ดูแลที่ศาลนี่นะครับ ใครมาขอพร ขอโภคทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็สำเร็จหลายท่านแล้วนะครับผม ก็แอดก็น่าจะว่าสำเร็จ เพราะว่าแอดมาทีไรก็มีหมอลำมารำถวายองค์ปู่ประจำเลยนะครับผม ไม่มีว่างเลยนะครับ วันที่ 30 เอ้ย วันที่ 30 31 นี่ก็สองเวทีนะครับผม ประชันกันตั้งแต่ 30 31 นะครับ ก็แวะๆมานะครับ FC ครับผม ว่างๆก็แวะมานะครับ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ร่มรื่น ไม่มีแดด ไม่มีอะไรนะครับผม อย่าลืมมานะครับผม ขอบพระคุณครับ อย่าลืมมา FC แอดก็มาให้ดูนะครับผม ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ แอดจะไปติดตามให้ FC ดูนะครับ อย่าลืมนะครับผม องค์ปู่นาโพธิ์นาเพียงนะครับผม ผ่านไปผ่านมาแวะมาสักการะบูชาองค์ท่านนะครับผม องค์ปู่เรานะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ FC ขอบคุณและสวัสดี